ดูดวง random ให้นะคะ เป็นการถอดความรู้สึกของเขาออกมาจากหน้าไพ่ทั้งหมด ในสำรับนี้ เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ จะพูดเป็นไดอะล็อกนะ จะมีแต่พลังงานของเขาอย่างเดียว ถ้าเรื่องใช่ของคุณก็คือรับไป ถ้าไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องพยายามทำให้มันใช่ แล้วมาเขียนอะไรที่เป็นดราม่า ระวัง ขอเตือน เริ่มเลยนะคะ เธอรู้ไหมว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้พูดคุยกับเธอ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะ เพราะฉันก็ไม่รู้มาก่อนว่าฉันจะได้พบเจออะไรอย่างไร แล้วก็การได้พูดคุยกับเธอ ตอนนั้นน่ะชีวิตของฉันมันก็ไม่ได้ดีหรอก มันมีอะไรหลายอย่างที่วุ่นวายสับสน และแม้กระทั่งในเรื่องราวของหัวใจ แต่ฉันได้คุยกับเธอ ฉันก็มองว่าการพูดการคุยเนี้ยมันดีนะ มันมีหลายอย่างที่เราน่าจะคุยกันไปในทิศทางเดียวกันได้ แต่ฉันยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นน่ะ ว่าคุยแล้วจะต้องคุยต่อหรือรู้สึกยังไงในระหว่างคุยสังเกตเธอขนาดนั้นเปล่า แต่เรามองว่าตัวเธอน่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะ เธอเป็นคนที่วางตัวเป็น แล้วก็น่าจะเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ส่วนตัวเราเนี่ยก็มีหน้าที่แค่ทำงาน แล้วก็ทำงาน แล้วก็ทำงานให้ดี แล้วก็ดีที่สุด งานแต่ละวันมันยุ่ง เราเป็นคนที่กลายเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังตัวเอง เป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ไม่เชื่อคนอื่นด้วยกับการที่เข้ามา แต่ทำไมเวลาพูดคุยกับเธอเรามองว่าเธอเป็นคนที่มี passion เนาะ เธอเป็นคนที่ต้องการความสำเร็จในชีวิต และเราก็อยากที่จะหยิบยื่นสิ่งสิ่งนั้นให้กับเธอ ถ้าเธอคิดว่าเราทำได้ บางครั้งเราก็แค่กลับมานอนนึกในตัวของเราเองว่าชีวิตของเรามันคงมีแค่นี้แหละ ทำงานกลับบ้านแล้วก็นอน แล้วก็ทำงานกลับบ้านแล้วก็นอน และงานในแต่ละวันมันก็ยุ่งนะ แต่ทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เบื่อหน่ายขนาดนั้นน่ะ มันมีความสุขมากๆเลยกับการทำงานในแต่ละวัน ยิ่งทำมันยิ่งได้ความรู้ ยิ่งทำมันยิ่งสนุก และมันก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นน่ะ ด้วยตัวของเราเป็นคนที่มีอีโก้มั้ง เป็นคนที่ขี้เต๊ะแล้วก็ขี้แอค เป็นคนที่มีฟอร์ม เราก็ไม่ได้สนนะ ต่อคำว่าของใครหรือใครจะมองเราว่าเป็นยังไง แต่เรามองว่าตัวเราก็คือตัวเรา แต่ที่รู้ๆอ่ะเราเป็นคนที่น่าที่จะ มีในเรื่องราวของการยกระดับจิตวิญญาณอะไรแล้วในระดับหนึ่งอ่ะเราเราฝึกอยู่อืม เราชอบอยู่คนเดียวเงียบๆทำอะไรตามลำพังเราคิดว่ามันมีความสุขอ่ะ การวุ่นวายกับคนเยอะๆมันมีแต่ปัญหา บางครั้งเราก็กลายเป็นคนที่วิตกกังวลกับในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง บางคืนเราก็เอาเรื่องงานมาคิด คิดมากว่าพรุ่งนี้จะแก้ไขยังไงแล้วทำต่อยังไงเพื่อให้งานมันราบรื่น อันนี้อาจจะเป็นข้อเสีย แต่ในเรื่องราวของสิ่งดีๆอ่ะเราก็คิดว่าตัวเราน่าที่จะได้รับบ้างแหละไม่มากก็น้อยเราไม่ได้เน้นนะว่าจะต้องเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรอ่ะเรารอคอยความสำเร็จมากกว่า เพราะความสำเร็จเนี่ยมันจับต้องได้มันไม่เคยทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือเสียใจมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราทั้งหมดเลยอ่ะ เราต้องการปรับ balance ชีวิตของเราเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเราจะมีใครหรือเราจะต้องอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้เรามองว่าสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเราต้องการเดินออกจากสิ่งที่ไม่ดี ไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เราเดินออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราก็เหมือนกับคนคนหนึ่งซึ่งต้องการใช้ชีวิตแบบทางสายกลาง คือไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปแต่ในเรื่องราวของความอดทนน่ะ เรามีเยอะเราไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือบอกกับใครได้ว่าตอนนี้เราคิดแล้วเรารู้สึกยังไง เรามีหลายอย่างในชีวิต ที่เราจะต้องแก้ไข แล้วก็อดทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเพื่อนหรือแม้กระทั่ง สิ่งที่ผ่านมาที่เราได้เจอ มันส่งผลต่อชีวิตเราหลายอย่าง พอเราได้คุยกับเธอเรามองว่าตัวเธออ่ะก็เป็นคนที่มีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจนะ คำพูดของเธอ รอยยิ้มการแสดงออกเธอเป็นมิตรน่ะเรามองว่าเธอเป็นมิตรที่ดีสำหรับเรานะ แต่เราอาจจะไม่ได้แสดงออกมากมายเพราะเราเป็นคนที่ แสดงออกไม่เก่งแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าการที่จะคุยกับคนคนหนึ่งให้ได้ยาวๆนานๆไปเรื่อยๆเนี่ยจะต้องทำยังไง ก็คิดได้แต่เพียงว่าก็พูดไปตามสิ่งที่เราคิดก็แค่นั้นเอง ซึ่งบางครั้งเราก็แปลกใจว่าทำไมเราต้องมานึกถึงเธอด้วยในวันเวลาที่เราอยู่คนเดียว เรามีความรู้สึก เราอยาก เราอยากเป็นอะไรก็ได้ในส่วนหนึ่งในชีวิตของเธออืมมันจะไกลเกินไปไหมถ้าเหมือนกับเราจะผูกพันกันเป็นแบบ ความเป็นครอบครัวในความหมายอ่ะ เธออาจจะเป็นญาติพี่น้องเราเมื่อในอดีตก็ได้เรารู้สึก เหมือนกับผูกพันกับเธอยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยรู้สึกอย่างเงี้ยกับใครมาก่อนเลย หรืออดีตชาติเราเคยเป็นครอบครัวกันมานะ พอคิดไปแล้วก็ขำตัวเองเป็นบ้าอะไรทำไมคิดไปได้ถึงกับขนาดนั้น ซึ่งปกติเราก็ไม่ได้อินกับในเรื่องราวของรักทงรักแท้หรืออดีตชงอดีตชาติอะไรอะ แต่มาเนี้ยทำไมมันขึ้นมาแบบเนี้ยบ่อยๆในเรื่องครอบครัวเรื่องความรู้สึกผูกพันเรื่องเหมือนกันเราเคยใช้ชีวิตร่วมกันเธอเป็นหรือเปล่าแต่เราเป็นแล้วหนึ่ง โดยเฉพาะเวลากลางคืนน่ะ เราอาจจะเป็นบ่อยมากเลย พอเราเป็นแล้วเราก็นอนไม่หลับ แต่มันเป็นความรู้สึกที่นอนไม่หลับแบบมีความสุขแบบเหงาๆไงไม่รู้อะ เราไม่ได้มีใคร แต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกใครว่าเราไม่ได้มีใคร เพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัว แล้วก็มีคนเข้าหาเราเยอะแหละ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะชอบใครได้ง่ายๆนะ แต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขแบบแปลกๆ เฮ้ย หรือว่าเราแบบเริ่มที่จะมีความรักนั่นไง The Lover เรารู้สึก รู้สึกกับเธออะ ทำไมเราต้องรู้สึกกับเธอด้วยวะ แล้วมันก็ยิ่งรู้สึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนบางครั้งอะ เรามีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวนะ กับการที่ว่าเราจะกลับมามีความรู้สึกในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่งอะ กับการเริ่มต้น เพราะเราเคยเจอเรื่องราวหนักๆสาหัสมาในชีวิตน่ะ บางครั้งเราก็กลัวแหละ ว่าการเริ่มต้นน่ะ มันจะดีจริงเหรอ แล้วตัวเรามันจะเหมาะสมเหรอกับเธอ เธอคิดว่าไง เราไม่รู้อะ แต่เราคิดว่าเราควรจะต้องนิ่งๆ แล้วก็ช้าๆ เพื่อดูเธอก่อน ว่าเธออะจะเป็นคนแบบไหนกันแน่ และเราอะจะเข้ากับเธอได้จริงหรือเปล่า เพราะเราให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลยนะ เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน พอเวลาเช้าๆ เราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกว่าแต่ก่อนเนี้ยมันไม่สบายใจเลย จะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันทุกวัน แต่พอเดี๋ยวนี้เช้าขึ้นมาเราตื่นมา เรารู้สึกได้นึกถึงใครคนนึง แบบแปลกๆ แบบมี passion อ่ะ มันโคตรรู้สึกมีความสุขเลยนะ ว่าตัวเราน่ะอาจจะหลุดพ้นจากในเรื่องราวของความเจ็บปวดแล้วก็ได้ ซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยรู้สึกอินกับในเรื่องราวพวกนี้ แต่ตอนนี้เราอินว่าเราอยากจะรู้จังเลยอะว่าใครจะได้มาเป็นคู่ของเรา และใครจะได้ใช้ชีวิตร่วมกับเรา และเราอะจะมีโอกาสนั้นไหม มันเป็นคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัวเราอะมาอย่างเงี้ยโดยตลอด และมาถึงบางครั้งเนี่ยเราก็อยากทำตัวเองให้ดีดีขึ้น เธอรู้ไหมว่าเธออะเข้ามาทำลายกำแพงในหัวใจเราอะได้เรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้ทำอะไรแหละ แต่ด้วยความเป็นเธอเนี่ยแหละ เธอไม่เหมือนใคร และเธอก็เป็นคนที่ให้ค่าเราอะ เธอรู้สึกว่าเราอะเป็นคนที่เธอก็อยากที่จะพูดคุยด้วย และเธอก็มีความสุขใช่ไหม เพราะเรารู้สึกแบบนั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันนะ เราก็มีความสุขที่เราได้คุยกับเธออะ เธอเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อะไรก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนตัวตนนะ ที่เราไม่เคยทำอะไรให้กับเธอเลยอะ แม้กระทั่งการแสดงออกอะ ในความนิ่งอะ มันไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้รู้สึกนะ แต่สิ่งที่เราคิดอะ มันมากกว่าการแสดงออกซะอีก เราคิดกับเธอเยอะนะ เธอเป็นคนที่ชัดเจนดี และเธอก็เป็นคนเก่ง เธอตรงไทป์เราอะเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วแหละ ว่าเราอะมีใจให้กับเธอ เนี่ย The Lover มัน แต่มันพูดออกมาไม่ได้นะ เราต้องเก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันดูเกินไป และด้วยตัวของเธอเองอะเธอก็น่าที่จะมีใครแล้วในความสัมพันธ์หรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่เรามั่นใจว่าตัวเราอะเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึก ถ้าเราอะรู้สึกกับเธอ เราก็มั่นใจว่าตัวเธอก็คงจะรู้สึกคล้ายๆกันกับฉันอะฉันมีเซนส์ ฉันมีลางสังหรณ์ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะเราสังเกตอะไรในตัวเธอหลายอย่าง เธอเป็นคนพูดตรงพูดชัดเจน และในคำพูดของเธอที่เธอมีให้กับเราอะเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากๆเลยนะ เธอจะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราจำได้ และเราก็มองว่าสิ่งสิ่งนี้ถ้ามันได้เป็นจริงขึ้นมาในอนาคตน่ะ โดยการที่มีเธออะเราก็โคตรจะแฮปปี้เลยนะ เธอมาเติมเต็มเราอะเธอรู้รู้ตัวหรือเปล่า เราหายไปบางครั้งเราก็แค่ไปโฟกัสในเรื่องของตัวเราอะเราอยากมีอนาคตที่ดีขึ้นกว่านี้ เพื่ออะไรอะเพื่อจะได้ทำอะไรหลายอย่างให้มันได้เยอะมากกว่านี้ ถ้าตอนนี้มันยังทำได้ไม่มากอะมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะไปคิดในเรื่องราวของความรัก ความรักมันจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องราวของความมั่นคง ฉันต้องการมีความมั่นคงเพื่อจะได้ไปกับ ไปต่อกับเธอได้ยาวๆนานๆ เธอเข้ามาเป็นแสงสดใสทำให้เรามองว่าเธออะเหมาะสมที่จะเป็นคนรักของเราเป็นแม่ของลูกเรา และเราก็รู้สึกกับเธอนับวันยิ่งมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น แต่เชื่อป่ะว่าฉันไม่กล้าที่จะแสดงออกกับเธอ หรือพูดกับเธอเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเริ่มยังไง แต่มันจะเกิดขึ้นแหละ เราคิดว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรนะ เราอาจจะต้องเสียเธอไปในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน เพราะมันไม่แปลกหรอกที่จะมีคนเยอะแยะที่ชอบเธอ เรายอมรับว่าเราอะรู้สึกกับเธอเยอะ และเราก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ เราไม่เคยคิดจะตามใครเลย เราเป็นคนที่เย่อหยิ่ง แล้วเราก็คิดว่าเราเติมเต็มชีวิตเราได้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอะมันจะต้องมีเธอ เธอเข้ามาปลุกจิตวิญญาณของความรักของฉัน เพราะฉะนั้นเธอจะต้องรับผิดชอบ ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ฉันคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้น เพราะเส้นชัยของฉันก็คือความสำเร็จ และในนั้นมันรวมมันรวมถึงเธอด้วย เธอเป็นความรักครั้งใหม่ของฉันนะ ฉันคิดว่าความรักครั้งนี้มันจะต้องสดใส แต่ทีนี้ปัญหามันติดอยู่ที่ฉันเนี่ยแหละ ฉันจะพูดยังไงให้เธอได้รู้อะว่าฉันรู้สึกกับเธอ ไอ้ครั้นที่ฉันจะไปพูดกับเธอตรงๆ ฉันก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงด้วยคนที่ ไม่เคยขอความรักจากใครอะ แต่ฉันมองว่าถ้าเราเป็นคู่กันอะ ยังไงอะพรหมลิขิตโชคชะตาจะนำพาให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันได้มาลงตัวกัน ฉันคิดว่าเป็นแบบนั้น ฉันควรจะต้องช้าลงกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง เพื่อดูให้ถ่องแท้ว่าสิ่งที่ฉันจะกระทำกับเธออะ มันสามารถทำได้จริง ฉันไม่อยากให้เธอผิดหวัง ไม่อยากให้เธอเสียความรู้สึกกับฉัน เพราะฉะนั้นน่ะ ในการพูดคุยของเราเนี่ย มันก็คือการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆก่อน ฉันน่ะต้องการที่จะเก็บเงิน ต้องการจะสร้างอนาคต และอนาคตของฉันน่ะ มันจะต้องมีเธอ <laughs> แล้วก็นี่สองคนอยู่ในนั้น เธอเชื่อไหมว่าสิ่งที่ฉันคิดมันจะต้องเกิดขึ้น มันคือความผูกพัน ผูกพันแบบที่แต่ก่อนฉันไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติอะ แต่พอมาเจอเธออะฉันเชื่อ เพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆอะ มันเหมือนกับเราอะคุยกันน้อยนะ พูดกันน้อยนะ แต่ทำไมมันเหมือนกับอยู่ในชีวิตกันมาเนิ่นนาน มันมองตาแล้วมันรู้ใจอะ และเนี่ยแหละ แล้วฉันก็เชื่อเรื่อง twin flame แล้วก็ soulmate ด้วย ก็เพราะเธอนั่นแหละ เธอ เธอคนเดียวเท่านั้น ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้จริงๆ แล้วจะให้ฉันไปหาใครอีกเหรอ ไม่อะ ถ้าไม่ใช่ตรงนี้แล้วก็อยู่คนเดียว อยู่ได้ ต้องอยู่ได้ แต่เธอคือโลกทั้งใบของฉันแล้วอะ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องนำเธอกลับมา เธอจะอยู่แบบเหงาๆคนเดียวแบบเนี้ย มันไม่ได้แล้วนะ เพราะฉันก็อยู่ไม่ได้ด้วยเช่นกัน ฉันต้องการให้เธออะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของฉัน แต่ไม่รู้ว่าฉันน่ะจะเริ่มยังไงก่อน เธอคงเข้าใจนะว่าคนที่มีอีโก้อะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ กับการที่จะไปบอกความรู้สึกอะไรกับเธอ แต่ถ้าฉันไม่บอกทุกอย่างมันก็คงจะจบแหละ ฉันมองว่าสุดท้ายท้ายสุด ฉันจะต้องทำ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีเธออยู่ในชีวิต และเป็นความรักที่ยืนยาว และเราสองคนจะไปพร้อมกัน ไปในรูปแบบที่ฉันอาจจะต้องยอมลดอีโก้ แล้วก็จะต้องแสดงออกซึ่งความรัก ซึ่งขืนหันหลังอยู่แบบเนี้ยไม่ทำเนี่ย ฉันคงจะต้องเสียเธออย่างแน่นอน และฉันก็รับไม่ได้ด้วย เพราะฉันไม่มีใจให้กับใครแล้ว นอกจากเธอ เธอคือแสงสว่างที่ฉันรอคอย และเธอก็คือคนที่ฉันอะอยากที่จะแต่งงานด้วย มีเพียงแค่เธอ และนี่ก็คือคนที่จะเกิดมาในอนาคตระหว่างเราสองคน ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวใต้คลิปมีตะกร้านะคะ ก็สนับสนุนได้ทุกบาททุกตังก็ส่วนหนึ่งนำมาหักแหละ แล้วก็ไปทำบุญนะคะ ดูคลิป หนึ่งนาที สามนาทีด้วย คลิปเก่าดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless ฝากดูชุมชนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย